นี่นะครับเพื่อนๆ คืนนี้เราจะนอนที่ ห้องน้ำแข็ง วิธีการนอนก็คือหนึ่ง ใส่ชุดรองจอนเสื้อผ้าอุ่นๆมา แล้วก็ถวมถุงนอนชั้นแรกก่อน เข้าไป
มา
นี่นะครับ
เร็ว
ให้ขึ้นทั้งตัวยัง
ขึ้นไหนวะ
ไอ้สีฟ้าขึ้นสุดปลายยัง
สุดแล้ว
อ่ะนอนลงไป
นี่ผ้าห่มเว้ย
เอาตัวเข้ามาในนี้ หัวอยู่นิ่ง นี่เอาหัวเนี่ยขึ้นไปไว้บนหมอน เออ ขึ้นมาอีก นี่เห็นไหมนี่เป็นฮูดเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นฮูดมัน เออ แล้วเอาตัวเข้าไป
กูง่วงนอนแล้วเนี่ย อ่ะ
นี่นะครับ วิธีการนอนนะครับ แล้วเราก็ลูดซิปขึ้นไป
โทรศัพท์กูหายไหนอะ โทรศัพท์ไว้ข้างในแล้วกันเดี๋ยวแม่งเย็น
อ่ะลูดซิปขึ้นไปด้วย เดี๋ยวนะง่วงนอน วิธีการ
ไปขี่รถมาไอ้นกเขาขี่ โอ้ยขี่ดีมาก ขี่จนกูปวดหลัง
ห้องนี้เขียนว่าอะไรครับเพื่อนๆใช่เหรอ
I love you กูไม่รู้
เขียนว่าอะไรวะ Love you too Love you too อะไรอ่ะ The ice เอ้ย Love you to the ice The
เขาบอกว่าถ้านอนแล้วได้นี่ด้วย ได้โล่เว้ย
TOT คืออะไรอ่ะ
ได้แล้วนก
อ๋อ น่าจะเป็นสปอนเซอร์มันหรือเปล่าวะ ไอโฮเทลอ่ะ เออ น่าใช่ อ่ะ เสร็จยังเนี่ย เข้าไปให้สุดแล้วเอาหัวไว้ข้างบน นี่หัวเนี่ยหัว เอาหัวเข้าไป
เฮ้ยเดี๋ยวหมอนเปียกเอาแล้วเสื้อนี้ไม่เปียกอะนก
ไม่ต้องไว้ข้างบนหัว
กูกลัวเสื้อมันจะเปียก
ไม่เปียก ไว้ตรงกลางก็ได้ถ้างั้นอ่ะ เออ โอ้โหตายแล้ว
ลมแดก
เสียถาบัน
แม่งแดกอิ่มมา แม่งกินทั้งเค้กทั้งชานี่อะไร เอาแล้วมึงไม่นอนอ่ะ
ก็นี่ไง ให้พี่เข้าไปอยู่ในถุงนอนให้เป็นหนอนก่อน เออ
เต็มยศกูแล้วเนี่ย อ่ะ
เออ นั่นแหละเอามือเข้าไป
มึงก็รูดไปสิ
หัวพี่ไม่ได้เอาออกมาคุมอ่ะ เนี่ย เอาตัวลงไปอีก เอาตัวลงไปอีก
อ่ะ
เนี่ย เอาหัวเข้าไปในนี้ เอาหัวเขายังไม่พอ ลงไปอีก
แม่ง
เรา เร็วๆ
กูเหนื่อย
อย่าขำ
เหี้ย แม่นอนเลยเนี่ยกูเหนื่อยมากเลยเนี่ย
เอาหัวเข้าไป
ปิดกูเลยนกกูจะนอนอะไรกูง่วง
นี่ไง เรียบร้อยเอาหันมารูดซิปก่อนดิ การนอนที่ถูกวิธีต้องรูดซิปด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวรูดให้เขา